ขึ้นไปประคองท่านด้วยนะครับ ข้างบนครับขึ้นไปข้างบนก่อนได้จับได้ก็ได้เลยครับโอเค เดินนำไปเลยครับผมที่เหลือเดี๋ยวทีมงานจะยกไปขึ้นรถให้นะครับ ช่วยกันครับช่วยกันวัดป่ากุดจิก ไปสีไปทางหน้าเลยตามพระอาจารย์มาเลยครับตามพระอาจารย์มาเลย สีมุมสีมุมเตรียมรถด้วยวัดป่าไอ้วัดใหม่สันติสีมุม ครับค่อยๆนะครับโอ้ประดับประดาผ้าสวยงามนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับทีมงานวัดป่ากุดจิกนะครับ สวนก็ใหม่นะครับวันนี้ ค่อยๆครับค่อยๆ
ข้างบนขึ้นไป
ขึ้นอีกคนนึงครับ หนักมาก
ขึ้นไปคนนึงขึ้นไปอีกคนนึงขึ้นไปครับ
จันไปจันไปฐานน่ะฐานยังอยู่ครับ
ยังไม่ลงล็อกยังไม่ลงครับ เล็กเล็กกว่าฐานเล็ก
ไม่ต้องรีบนะครับจอมพลัง
ดีๆ
ได้ ได้ไหม
เอียงเอียงเอียงอยู่ครับเอียงอยู่ เอา ข้างหลัง
เอาสาธุสาธุ สาธุอาจารย์ทองครับอาจารย์ทองไม่ต้องเสียบครับไม่ต้องเสียบครับไม่ต้องเสียบครับอาจารย์ถือไปหน้ารถไปเสียบที่วัดครับเอารถครับ โอเคให้คนประคองไปสองคนครับ คนประคองไปเลยครับสองคน ทีมงานเก็บภาพให้ด้วยทีมงานเก็บภาพหน้ารถให้ด้วย มีคนประคองไหมครับซ้ายขวา